ไม่ใช่ตัวใหม่นี่แหละ
นี่นี่มาอีกตัวเห็นป่ะป้ายโรงพยาบาลมาอีกตัว
อ่ามาอีกตัวตัวนี้ของเรา อ๋อเหรอ สามสิบใช่ป่ะ เออเออ เนี่ยตัวที่สามเอง
ลงเลย
ชนะชนะ ชนะ เราจะสื่อสารไม่แน่นใช่ป่ะ
ส่งเสริมเข้ามาแล้วเหรอ
โอเค ส่งเสริมผมมาแน่นมาก บอกว่ามาประมาณสามสิบไม่น่าเกินบอกเขาดูในการว่ามันมากดไม่ทันโทรบอกเลย
สามส่งเสริมเข้ามาแล้วนะประมาณสามสามสิบ
ไม่น่าเกินสามสิบอ่ะ
สมเกียรติ ก็แปดนาทีครึ่งอ่ะง่ายๆสามสิบแปดครึ่ง
แน่น มันแน่น
สามสิบแปดไม่มีครึ่งด้วย
ต้องสื่อสารยืดสมเกียรติบอก
ปล่อยหกโมงห้าสิบ
มันเละตอนปล่อยป่ะ
เออ
เหมือนส่งเสริมปล่อยเช้ามันจะเละไหมคนปล่อยสายจะดีกว่าสังเกตไปอย่างนี้นะ
เออ เออนี่นี่สองตัวนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะปากซอยอ่ะไม่ใช่นกเล็ก
สงสัยเละที่ปล่อยไหม